สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับหลังเลิกงานครับ เช่นเคยครับผมหลังฝนตก ตอนแรกว่าจะไม่ได้ออกแล้วครับพี่น้องครับ พอดีฝนตกแล้วก็แดดครับ ก็เลยเอาเจ้าบุญขอดนะครับ มาไล่อีกนะครับ เพื่อให้เข้าใจนะครับ ซึ่งกันและกันนะครับว่ายังไงนะครับ จะได้รู้จักนิสัยกันนะครับ ว่านกมันมีอาการยังไงนะครับ เล่นยังไงนะครับ ชอบต้นหนานะครับ ต้นบางยังไงวันนี้นะครับ ผมก็เอาออกมาไล่นะครับผมเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นถิ่นของเซียนเก่านะครับ เล่นประจำครับผม ก็เลยแบบอ้าวยังไงก็ต้องมาลองกันนะครับ ว่ายังไงนะครับ จะเป็นคู่หูกันได้หรือเปล่าครับสำหรับเจ้าบุญขอดตัวนี้นะครับเนาะ โอเคครับนี่ขันโยนอยู่ครับ นก อ่ะยังไงเดี๋ยว รอดูรอลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับ ตอนแรกบินมาบินมา มาเกาะต้นข้างครับ ผมว่าน่าจะเห็นไม้เส้านะครับ นกเห็นไม้เส้าหยุดเลยครับ นกป่าไม่ยอมมาต่อเลยครับ ก็สุดท้ายก็กลับคืนไปครับพี่น้องครับ บริเวณนี้ก็เซียนแถวเขาสวนกวางนะครับ ก็มาเล่นกันเป็นประจำนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายๆ คนหลายๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาตรงนี้นะครับ ถือว่ามันเป็นจุดเหมาะมากนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เนี่ยผมจะไม่เข้ามาครับบริเวณเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นนกที่โอ้ระดับหนึ่งนะครับ นอกจากว่าจะมาเอาหานกแบบวัยรุ่นขึ้นใหม่อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าเป็นเก่าๆ เนี่ย โอ้ กินยากผมบอกเลยนะครับ <laughs> มันรู้ครับ นกรู้ครับแถวเนี้ยนะครับ โดยเฉพาะสายฮาเนี่ยนะครับ สายฮานี่แช่ไว้บางวันครับ แช่ไว้ข้ามคืนก็มีนะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็นกเริ่มจะถอยๆ แล้วครับ เข้าโคกแล้วครับพี่น้องครับ นู่นนะ คืนไปแล้วครับนก สุดๆครับสุดๆอย่างน้อยก็รู้ครับนกตัวนี้ก็คือลักษณะคือมันจะเป็นแบบคันโยนได้ถ้ามีนกก็มีแบบสลับเรียก นะครับโยนเรียกโยนเรียกนะ สำหรับนกตัวนี้แต่ผมว่านกตัวนี้ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ตามที่ผมดูเชิงแล้วนะครับ วันแรก ก็เห็นแบบนกไม่นั่นเนาะนกยังไม่สู้แต่ว่าวันนี้ก็มาสู้แต่ว่านกมันไม่ยอมเข้าครับ น่าจะเห็นไม้เศร้าเพราะว่าไม้เศร้าผมก็เก็บ ไม่ได้ครับต้นมันเป็นนั่นเข้ามามันหนา <laughs> ครับนู่นไปคันโยนอยู่ตรงนู้นแล้วครับผม มาจากตรงนู้นแหละที่แรกนะครับมาค่อยบินมาบินมาบินมาครับมาอยู่ต้นข้าง หยุดเลย <laughs> เนี่ยครับ ก็ดึงอย่างเงี้ยครับนก ก็ดึงของเขาอย่างนี้แหละ ดึงเรื่อยๆอยู่นะครับ นกเริ่มเข้าโคกแล้วครับกลับคืนโคกแล้วนก โอเคครับก็ได้เวลา เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ นกตกใจเศร้าครับนกป่า มาถึงต้นนี้ก็หยุดเลย แล้วก็ดึงเล่นอยู่ข้างนอกนะครับนก ไม่กล้าเข้าครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็มีนกอยู่ครับแต่ไม่กล้าเข้าไปรกครับ <laughs> หน้าฝนอันตราย ทั้งกระปูดทั้ง อย่างอื่นนะครับ หน้าฝนนี่ เขาก็เดินแบบ สบายๆอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับอันนี้ก็ไม่กล้าบุกมากนะครับ <laughs> หน้าฝนก็เลยได้ จำใจได้ใส่นะครับต้นนี้แหละ ครับข้าง ริมไร่ของเขาเนี่ยนะครับมีอันเดียวนี่แหละ บริเวณนี้ก็ไม่มีต้นไม้ครับ นะครับเสามันเก็บไม่ได้ครับ เก็บเสาไม่ได้เพราะมัน ฝั่งนี้ก็ไม่สวยครับแทงขึ้นไม่ได้ครับ แทงได้ฝั่งเดียว แถมเป็นริมนอกอีกครับ จบเลยแบบนี้ นะครับนี่เก็บเสาไม่ได้ นะครับ นี่นกมานะครับต้นนี้เลยนะครับ ข้างๆกันเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้ามาปุ๊บก็หยุดตรงนี้เลยนะครับ ตอนมันมานะครับมันมาจากตรงนู้นนะครับผม แล้วก็ มาจับตรงนี้นะครับถ้านกมันนั่นจริงมันเข้าแล้วนะครับนกนะ ใส่แบบสูงด้วยแหละนะครับโอเคครับ ก็เอาไว้นะครับคุย ในโขงนะครับพี่น้องครับ <laughs> ก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ ค่อยๆดูใจกันไปครับพี่น้องครับนกกว่าจะเข้ามือครับ เราต้องมาฝึกมาไล่นะครับถึงจะเป็นนก ใหม่ หรือว่าเป็นนกที่หลุดมานะครับเราต้องมาไล่เพื่อดูใจกันครับพี่น้องครับไปก่อนครับสวัสดีครับ